ยุงก็หลายหลาย โอ้
โอ้ เขาขามเนาะ
สຽงน้ำมันบ่
เสียงแขนะ เสียงเงียบเลยนะ โอ้ย ท่านี้นั่งนี่
โอ้ สิพาเจ้าลงไปเบิ่ง เจ้าสิมารีโนเวทใหม่บ่แม่นบ่
เมื่อยเด้กู
เดี๋ยววิชาการ
บ่ได้เป็นเรื่องเนาะ บ่ได้เนาะ เฮ็ดเป็นห้องแถวที่ว่าจะได้เสียว
บ่ หม่องนี้เป็นหม่องนั่งกินข้าว สแต็กข้าว
เขาเนาะ ขนาดแน่นอน
เอาบ่แบบนี้
ไปเบิ่งน้ำปะ
ไปเบิ่งบ่อน้ำปะ
น้ำมันอยู่น้ำ
อยากไปเบิ่งนี่แหละ ก็ความว่าอยากไปเบิ่ง
เฮ้ย ครัวเลยนี่นะ
ใส่ครัวอยู่ไส
แอมกองงามอะเนาะ
ไอ้คนไทยนะ ได้เบิ่งงามนะ
ใช้ครัวหวาน
เด้ อันนั้นลงมาตี โอ้ย ผู้จัดการหายค่ะ ซื้อของ
คือว่าจังซั่นบาดนี้
หมูแพ้ หมูแพ้ฮะ
หืม ใช้ครัวหวาน
อีกูว่า
เขามากางเต็นท์ดิ
มี
รถเนาะ
มีคนได้รถ
ตั้งแคมป์ ตั้งแคมป์
โอ้ย ไว้มันเป็นครัว มันออกเลยเด้ บ้า อย่าไปใกล้ได้กูด
ก็ตอนนี้เป็นครัวนะ นั่นเป็นครัวเนาะ
เด้ครัว
อย่าไปใกล้ได้ อย่าบอกมายังมา
คือว่า ซุมนี้ครัวเฮาครัวนี่ว่า เฮาว่าครัวเฮาบ่นี่
ตัวนี้เขาออกติ
บ่ เขายกออก
ยกออกบ่ โอ้ ไม่ครัวเฮาเนาะ
ยุงก็หลาย พอยุงพี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติของมันนะพี่น้องเอ้ย
อย่าใกล้ได้ ยังว่าเขาไปใกล้ได้ นี่เนาะ ตาดผาส้วมเนาะ แต่ก่อนมีขัวเนาะ
คือสิมีปลาเนาะ
ขัวออกแล้ว
ไปไม่อยากเลือดแต่สมบูรณ์แล้วมีการ
ไป เดี๋ยวหน่อยโชว์ไตให้บืดๆ
แค่นี้
จ้า
เพื่ออะไร
ผ้าส้ม เฮาผ้าส้มเนาะ ไป
วันนี้เป็นน้ำไหลฮอดใส่บ้านนี่เหรอ
ไหลฮอดใจข้อยนี่แหละ
โอ้ย ใส่
ใจข้อยมันก็ตันเขาดัง
ครับ
จ้า